我看过最放浪形骸的鸟。
สำหรับคนที่กำลังมองหาเกมมือถือที่มีเนื้อเรื่องดีๆ แต่ก็ไม่ได้มีดีเพียงแค่เนื้อเรื่อง ผมขอแนะนำเกม Dream and Lethe Records จากค่าย NetEase Game เพราะเกมนี้เรามีแมวอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตอนเปิดกาชา จัดทีมคู่กับตัวละคร หรือจะเป็นระบบบ้านแมวสุดน่ารักที่เราจะสามารถออกแบบแมวของเราเองได้ รวมถึงยังมีระบบสร้างบ้านที่ไว้ให้เราเนี่ยมาผ่อนคลายหลังจากการต่อสู้ลงดันเซตและตัวละครที่มีทั้งหมดภายในเกมเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์ของจีน และยังได้มีการนำเพลงแนวประวัติศาสตร์จีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มียอดวิวกว่า 25 ล้านวิวบน Bilibili มาด้วย
我有一则今古人做的梦，今日要这天下和我与共。
ตัวเกมก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ SEA และมาพร้อมกับภาษาไทยอีกด้วย งั้นต่อไปเราก็ไปดูกันในสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะเล่นเกม Dream and Lethe Records เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องกราฟิกภายในตัวเกมที่เกมนี้เนี่ยเขาจะเลือกใช้กราฟิกผสมผสานศิลปะการ์ตูนจีนแบบมังฮวานะครับผสมเข้ากับสีน้ำจีนโบราณพร้อมกับเอฟเฟกต์ 3D มันก็เลยทำให้เวลาที่เราเล่นเกมนี้หรือว่าดู cutscene เนื้อเรื่องเนี่ยให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนเราไปนั่งอ่านการ์ตูนมังฮวาเลยนะครับผมภาพกราฟิกทำมาได้ดีมากๆ ซึ่งบางทีบางฉาก cutscene เนี่ยก็จะมีเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังด้วย
云相映，成花相融。
เรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการที่ตัวเกมเนี่ยใส่โหมดเนื้อเรื่องที่เราจะสามารถเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รองอะไรพวกนี้นะเผื่อว่าช่วงแรกๆใครข้ามเนื้อเรื่องไปก็บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีจุดเด่นอยู่ตรงเนื้อเรื่องเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยเอาแบบย่อๆเลยก็คือผู้เล่นเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นผู้บัญชาการที่มีหน้าที่ในการคอยช่วยเหลือตัวละครในตำนานให้บรรลุความปรารถนาที่ยังไม่สมบูรณ์ เนื้อเรื่องดีมากๆเลยนะครับมีความซับซ้อนมีความลึกซึ้งนะครับผมถักทออย่างประณีตทำให้เกมนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เกมสะสมตัวละครไปต่อสู้อย่างเดียวนะเพราะว่าเราก็จะได้รับประสบการณ์จากการเล่นเกมนี้ในโหมดเนื้อเรื่องที่จะช่วยเราเนี่ยเติมเต็มอารมณ์แล้วก็ได้เห็นการเติบโตของตัวละครที่เราชอบด้วยไปกันที่เรื่องต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้รับตัวละครมาแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามาศึกษาตัวละครตัวนั้นได้ว่าเขามีเนื้อเรื่องยังไงมีที่ไปที่มายังไงซึ่งสามารถดูได้ทุกตัวละครในเกมเลยนะครับผมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นมายังไงนะครับมีชีวประวัติเป็นยังไงบ้างและเราก็สามารถไปทักทายตัวละครตัวนั้นได้ตามสถานที่ที่กำหนดและก็เวลาที่กำหนดด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครคิดถึงฉากเปิดกาชาได้รับตัวละครเท่ๆเราก็สามารถมากดดูฉากเปิดกาชาย้อนหลังได้เหมือนกัน ก็เป็นระบบที่ใส่มาเพื่อให้เรานะครับผมได้รู้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีที่ไปที่มายังไงนะครับผมแล้วก็มีความสำคัญยังไงในเนื้อเรื่องบ้าง
若是天命难违，我就上天。
เรื่องต่อไปก็จะเป็นระบบแฟชั่นของตัวเกมที่เกมนี้เนี่ยเวลาที่เราได้รับตัวละครมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้ชายหรือว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยแต่ละตัวละครเราสามารถมาปรับเปลี่ยนแฟชั่นของตัวละครตัวนั้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน skin เปลี่ยนลายชุดเปลี่ยนสีชุดอะไรพวกนี้นะ ตรงนี้น่าจะถูกใจหนุ่มๆสาวๆสายแฟชั่นกันพอสมควร ซึ่งแฟชั่นของเกมนี้เนี่ยก็จะไล่ไปตั้งแต่แฟชั่น skin นะครับซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนรูปร่างของตัวละครตัวนั้นไปเลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของแฟชั่นอาวุธนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนอาวุธที่ตัวละครตัวนั้นถือแฟชั่นเอฟเฟกต์ skill นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill นะครับผม และก็จะมีในส่วนของเครื่องประดับนะครับสำหรับตัวละครนี้เนี่ยเครื่องประดับก็จะเป็นหน้ากากเอามาปิดหน้า และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ชุดตัวละครเนี่ยเราสามารถไปทำการเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ จะเอาเป็นสีไหนเนี่ยก็ดูตามเงื่อนไขได้เลยว่ามันจะปลดล็อกสีนั้นจากตรงไหนนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยทำรูปแบบการเล่น gameplay ออกมาได้เข้าใจง่ายมากๆ ต่อให้เราไม่เคยเล่นเกมแนว RPG Turn Based มาก่อนเนี่ยเราก็เล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลย เริ่มที่ระบบการจัดทีมนะครับ เราสามารถจัดทีมได้สูงสุดที่ 6 ตัวละครรวมกับตัวละครเอกที่เราเลือกมาในตอนเริ่มเกม แต่การจัดทีมของเกมนี้เนี่ยถ้าเราจัดตัวละครที่มีค่าชะตาตรงกัน เราก็จะได้รับ skill พิเศษมาด้วยเวลาที่เราทำการกดใช้ skill พิเศษ ก็จะมี cutscene แบบพิเศษออกมา ทีนี้เราก็มาดูการเล่นภายในตัวเกมกันนะครับ เริ่มดูกันที่แถบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลำดับการออก action ว่าตัวละครฝั่งไหน หรือว่าตัวละครตัวไหน จะได้ออกมาใช้ skill ก่อน ส่วนการออก skill ของเกมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 skill นะครับ skill ทั่วไปจะสามารถกดใช้ได้เลย แต่ว่า skill ที่มีคำว่าปลุกตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีพลังงานก่อนนะครับ พลังงานต้องถึงตามที่กำหนด เราถึงจะสามารถใช้ skill ตรงนี้ได้ แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับโหมด PVP ด้วยนะครับ ซึ่งโหมด PVP เนี่ยเราก็จะได้เจอกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ SEA ด้วยกันกับเรา เช่นประเทศเวียดนาม ประเทศอินโด แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์ ส่วนรูปแบบการเล่น gameplay ในโหมด PVP เนี่ยก็จะเหมือนกับการเล่นตามปกติเลยนะครับ ก็จะเป็นเกมที่รูปแบบการเล่นเนี่ยออกแบบมาให้เข้าใจได้ง่ายสุดๆเลย และสำหรับคนที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะสนใจแล้วก็อยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์กันเอาไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมีเปิดให้ทดลองเล่นในวันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนี้แล้ว